ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้คือการ การปิดเกล็ดเอว แล้วก็จะทำให้ไม่ต้องมีการต่อตะเข็บเลยนะคะ ข้างหน้า แต่เราจะใช้การแยกค่ะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ตัวนี้เราสร้างแพทเทิร์นแม่แบบมาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นทรงเป็นแซกนะคะ ช่วงช่วงอกอยู่ในเกณฑ์ประมาณเราจะบวกหกเซนค่ะ บวกหก เอวบวกสี่ สะโพกบวกห้าค่ะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะตัวนี้ ช่วงอกนะคะ เราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ เก้าเซนอกห่าง สิบแปด นะคะ หารสองก็เท่ากับเก้าค่ะ เราก็มาดูตรงช่วงสะโพกใหญ่เลยค่ะ เก้าเซน เราออกสองเซนครึ่ง ช่วงเกล็ดค่ะ วันนี้ เราตีเลยค่ะ ตีมาข้างล่างเลยค่ะ สองเซนครึ่ง ตรงจุดสะโพกตรงนี้นะคะ เราจะแบ่งครึ่ง สะโพกใหญ่แบ่งครึ่งเป็นห้าเซนค่ะ ห้าเซน ช่วงอกเราจะลงจากการทำคัดอกนะคะ เราจะลงจากจุดยอดอกที่เราวัดได้อกสูง เราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งทุกตัวเลยนะคะ เซนครึ่งอกจะได้ไม่ลอย ค่ะ ตัวนี้เรามาปิดเกล็ดคอก่อนค่ะ หนึ่งเซน เราปิดสกอตเทปเลยค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้ว เราก็เราจะมาวาดคอกันก่อนค่ะ เราเอาไหล่ต่อไหล่มาชนกัน ค่ะ เราได้แล้วนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นปกบัวแหลม เป็นคอแหลมลงมานะคะ ตัวนี้เราใช้ปก เราจะใช้ผ้าเฉลียงค่ะ เราวาดเกณฑ์ปกได้เลยค่ะ การวาดปก ปกตัวนี้เราจะเอาคอห่างอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สามเซนค่ะ คอเข้าสามเซน คอหลังเราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่ง เซนเซนอ๋อ โทษทีค่ะ ตัวนี้เราจะทำแหลมหน้าแหลมหลังเลยค่ะ อยู่ในเกณฑ์เรา เราวัดจากจุดเนี้ยค่ะ จากจุด เส้นบ่าค่ะ เราจะขึ้นมาอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซน สองเซน เราวาดเลยค่ะ วาดเป็นแหลมลงมาได้เลย แหลมโค้งๆเลยนะคะ แล้วชิ้นหน้าเราจะวัดอยู่ในเกณฑ์ประมาณคอลึก เราดูเลยค่ะว่าเราจะเอาลึกแค่ไหน เราลึกอยู่ในเกณฑ์ประมาณเจ็ดนิ้ว ลงจากจุดบ่าหน้าประมาณสองเซนค่ะ พอเราได้เราวาดเลยค่ะ วัดโค้งมาได้เลย นี่เป็นคอแล้วค่ะ แหลมหน้าแหลมหลัง เราได้แล้วนะคะ ตัวนี้เราก็จะมาปิดเกล็ดบ่ากันค่ะ ตรงจุดนี้หนึ่งเซนจะทำให้แนบค่ะ การทำนะคะ เราทำได้แล้ว เราจะมาดูการทำเอวชิ้นหน้ากันต่อ ชิ้นหน้าเกล็ด เราใหญ่เซนครึ่ง เกล็ดสามเซนนะคะ จากที่เราบวกหลวมสี่เซน พอเราได้สี่เซนแล้วบวกเกล็ดอีกสามเซน บวกหน้าใหญ่กับหลังหนึ่งเซนนะคะ ตัวนี้ เราขีดเลยค่ะ ขีดตรงมาที่ห้าเซนเลยค่ะ เอวค่ะ เราบวกแล้วเราเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่ง เราตีโค้งมาที่เส้นสะโพกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นอยู่ในเกณฑ์ประมาณความยาวเราวัดความยาวมานะคะ จะเป็นชุดแสก ความยาวจากเราวัดจากจุดข้างคอลงมาเลยค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณสามสิบห้านิ้ว ตัวยาวสามสิบห้านิ้ว ตัวนี้จะเป็นประมาณทรง เอ ค่ะ ข้างเราออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนถึงหกเซน ตัวนี้เราออกสามเซน ค่ะ พอได้แล้วเราตีเลยค่ะ จากเส้นสะโพกให้ เอ ลงมาเลยค่ะ สามเซน ค่ะ การทำนะคะ ตัวนี้ การที่ปิดเกล็ดตรงจุดนี้นะคะ ที่จะทำให้ ไม่ไม่ต้องมีต่อตะเข็บค่ะ เราจะแยกตรงจุดนี้เลย เราจะลงจากจุดเส้นสะโพกนะคะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณสี่เซน สี่เซนนี่ค่ะ ตรงจุดนี้เราตีไปที่เส้นเกล็ดนะคะ แล้วเราก็จะปิดอยู่ในเกณฑ์ประมาณจุดเจ็ด จุดเจ็ด เราจะไม่ปิดตรงเอวค่ะ ตัวนี้ ปิดตรงนี้เลยค่ะ ตรงเส้นสะโพกเล็ก กึ่งกลางของเส้นสะโพกเล็ก ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาดูการปิด ปิดตรงจุดนี้ก่อนค่ะ เราเอาไหล่ออกก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดและวาดคอกันใหม่นะคะ เราปิดเลยค่ะ ค่ะ ปิดปิดตรงจุดนี้จะทำให้แนบดีนะคะ คือเราปิดได้แล้ว นี่ก็จะเป็นจุดอกนะคะ เราก็จะมาวัด คัดอกกันต่อค่ะ ตัวนี้ เราจะวาดรักแร้ใหม่ค่ะ วาดรักแร้ให้สวยโค้งมนนะคะ สวยเลย พอเราได้แล้วเราจะวัดคัดโค้งเลยค่ะ คัดโค้งตรงจุดบ่าหน้า โค้งมา ที่จุดยอดอกนะคะ จุดยอดอกนี่ค่ะ พอเราได้แล้วเราติ๊กไว้ค่ะ ตรงจุดยอดอกนี่ เราก็จะมา ปิดตรงจุดนี้นะคะ เราตัดตรงจุดนี้ก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดแยกตรงจุดที่เราคัดบ่าค่ะ นี่ค่ะ เราตัดแยกคัดตรงนี้ค่ะ ตรงที่เราตัด เราตัดตามรูปตามเกรดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ตรงจุดนี้นะคะเราก็จะปิดเลยค่ะปิดตรงจุดที่ใต้สะโพกเล็กลงมาสี่เซนเราปิดค่ะปิดเกตปิดตรงนี้เลยค่ะปิดจุดเจ็ด นี่ค่ะปิดจุดเจ็ดได้แล้ว ตรงจุดนี้นะคะช่วงจุดอกเราก็จะได้เป็นการแบ่งแยกแบบนี้ค่ะคือจะจะแยกอ้าออกแบบนี้เราก็หากระดาษเลยค่ะ นี่ค่ะคือการแปะ เราจะแปะเลยค่ะตรงจุดนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นให้เรียบนะคะเราก็จะแปะให้เรียบ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราก็เนี่ยค่ะเราก็จะจับ ตรงจุดนี้นะคะเราก็จับมาค่ะมาชนกันเราจะมาแต่งค่ะเราจะมาแต่งตัดช่วงรักแร้เนี่ยค่ะ การการแต่งรักแร้ค่ะเราตัดเลยค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นแหลมจั่วแบบนี้นะคะตรงจุดนี้ไม่ต้องไม่ต้องคำนึงถึงนะคะเพราะว่าการตัดเราปิดแล้วมันจะต้องเป็นแหลมแบบนี้การการวาดตรงเนื้อกินตรงนี้รักแร้จะได้ไม่เข้าไปค่ะการตัดเนี่ยค่ะเราได้แล้ว การปิดแยกค่ะตรงนี้คือปิดตรงจุดสะโพกเล็กแล้วก็มาตัดแยกตรงช่วงจุดอกค่ะก็จะได้เป็นที่ เราวาดเอวก่อนนะคะ แต่งเลยค่ะ ก็จะได้เป็นเอวที่เป็นเกล็ดที่ไม่ต้องตัดแยกเลยนะคะคืออยู่ในตัวเราวางผ้าทบตรงนี้เลยค่ะชิ้นหน้าคือทบหน้าเลยค่ะ ทบหน้าได้เลยแล้วตรงจุดเราวางชิ้นหน้าเป็นสองชิ้นทบหน้าได้เลยค่ะตรงจุดข้างนะคะเราจะตีชายขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ ครึ่งเซนค่ะ เราวาดเลยค่ะวาดโค้ง ตรงจุดนี้นะคะคือนี่ชิ้นหน้าที่เราได้แล้ว นี่ค่ะคือจะคือการวางผ้าเราจะวางทบตรงจุดนี้แล้วตรงจุดนี้นะคะเราก็จะวางแยกนี้ได้เลยค่ะเราก็จะเย็บ เย็บตามเกล็ดนี้ได้เลยค่ะเย็บมาถึงตรงจุดนี้เลยนะคะการเย็บเย็บมาตรงจุดนี้การทำการพอเย็บเสร็จแล้วเราจะตัดเกล็ดค่ะตัดตัด แบะตะเข็บมาตรงจุดนี้ตรงจุดนี้ไม่ต้องตัดนะคะคือเราจะพลิกล้มไปอีกแถบนึงได้เลยค่ะค่ะนี่คือของชิ้นหน้าแล้วนะคะคือการทำที่แตะ มาดูชิ้นหลังกันต่อค่ะชิ้นหลังก็จะทำคล้ายๆกันนะคะ ช่วงเอวหลัง เอวข้างเราเข้าเซนครึ่งเหมือนกันค่ะที่เราบวกเรียบร้อยแล้ว เราตีเลยค่ะตีโค้งมาที่เส้นสะโพก ข้างเราออกสามเซน เป็น เอ ลงมาค่ะสามเซน เราตีเลยค่ะ เราตีข้างขึ้นครึ่งเซน ช่วงเอวหลังเราจะใส่ซิปนะคะ เอวเราเข้าหนึ่งเซน เราตีตรงมาตรงจุด ปลายปลายเกล็ดปลายเกล็ดที่เราเย็บอยู่ตรงตรงเส้นสะโพกเลยนะคะแล้วเราก็ตีมาที่จุดคอเลยค่ะ ช่วงเอวเราจะแบ่งครึ่งนะคะยี่สิบเอ็ดก็ได้สิบครึ่ง เราตีตรงเลยค่ะ สะโพกแบ่งห้าเซนเหมือนกันค่ะสะโพกใหญ่แบ่งครึ่ง ตรงจุดนี้เราหาเกณฑ์ขึ้นสองเซนก่อนค่ะ เกล็ดใหญ่เซนครึ่ง ข้างละเซนครึ่งตีค่ะ ปลายเกล็ดมาที่เส้นสะโพกนะคะห้าเซน ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะการทำ เราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณสี่เซน เราตีตรงมาที่ที่เกล็ดค่ะแล้วเราก็ปิดจุดเจ็ด จุดเจ็ดเหมือนกัน ตรงตรงชิ้นหลังเนี่ยค่ะเราจะคัดโค้งนะคะเราวาดเลยค่ะวาดคัดโค้งมาได้เลย นี่ค่ะคือคัดนี่คือหลัง พอเราได้คัดโค้งแล้วนะคะเราตัดรักแร้ แล้วเราก็ตัดตามเส้นคัดเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะมาปิดนะคะปิดตรงนี้ค่ะจุดเจ็ด แล้วเราก็จะมาเช็คสะโพกข้างสองชิ้นหน้าชิ้นหลังให้เท่ากันนะคะ ค่ะเราได้แล้ว เราก็มาแต่งสะโพกข้างเลยค่ะที่เราวาดโค้งเข้านี่ค่ะ มาแต่งให้สวยเหมือนเดิม ค่ะพอเราได้แล้วเราก็หากระดาษมาอีกเหมือนกันค่ะ เราแปะตรงนี้เลยค่ะ ตรงจุดที่เราตรงนี้เราเราไม่ต้องไปคำนึงถึงนะคะคือเราจะ คือจะแปะให้เป็นแผ่นเรียบเลยค่ะให้เรียบไม่ให้ ไม่ให้นั่นนะคะ ไม่ให้เหลือ แปะได้เลยค่ะ ในกรณีนี้คือการที่เราจะทำคือคัดบ่านะคะ ถ้าไม่คัดบ่าข้างหลังเราก็จะ ประยุกต์เป็นเกรดธรรมดาได้เลยค่ะ การทำค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็ปิดเลยค่ะ ปิดช่วงนี้ค่ะ ปิดแล้วก็มาเนี่ยค่ะ แล้วก็มาแต่งรักแร้ใหม่ เราก็ตัดตามรักแร้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนที่เราได้เนี่ยค่ะ ก็ก็จะแหลมเป็นจั่วแบบนี้นะคะ การแหลมแบบนี้ไม่ไม่มีไม่มีผลอะไรนะคะ เพราะเราจะได้ตัดผ้าตรงนี้ได้ไม่เหลือ ค่ะ พอเราได้แล้วเนี่ยค่ะ คือจุดนี้ที่เราจะเย็บเกล็ดค่ะ เราจะเย็บตรงลงมาเหมือนกันเนี่ยเย็บตามนี้เลยค่ะ เย็บแล้วเราค่อยผ่าค่ะ เอากรรไกรผ่า ผ่าตรงกลางแค่ตรงจุดนี้นะคะ แล้วเราก็โค้งค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะ การทำ คือการปิดเกล็ดข้างแล้วทำการเกล็ดในทำเกล็ดแบบไม่ต้องใช้ตะเข็บข้างค่ะ ไม่ใช่ไม่ต้องต่อตะเข็บค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะ เราจะมาดูช่วงปกค่ะ ช่วงปกตัวนี้ที่เรามาซ้อนกัน เราจะมาดูย้อนดูที่ปกกันใหม่ เราวัดคอปกเลยค่ะ คอปกตัวนี้เราวัดจากชิ้นหน้าไปหลังก็ได้ค่ะมาตรงนี้เลย โค้ง รอบคอทั้งหมดทั้งหน้าทั้งหลัง เราได้สามสิบสี่เซนค่ะ ตัวนี้เราจะใช้ผ้าเฉลียงนะคะ คือนี่เราดูทำให้ดูนะคะว่าการวางผ้าเฉลียงคอปกวัวแหลมทำยังไง นี่คือสมมติถ้าเป็นผ้านะคะ เราเราพับเลยค่ะ เราพับมุมนี้มุมนี้เลยนะคะผ้ามุมนี้ เราพับครึ่งค่ะ ให้เป็นมุมแบบนี้นะคะ เฉลียงลงไปผ้าแบบนี้ แล้วเราก็จะวัดเลยค่ะ รอบคอทั้งหมด เราตีเส้นกลางก่อนค่ะ ค่ะ ปกใหญ่ตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ สิบเซนนะคะ เราตีตรงเลยค่ะ ทั้งหมดคอปก ข้างหลังได้สิบเจ็ดนะคะ ข้างหน้า ทั้งหมดสามสิบสี่นะคะ เมื่อกี้นี้ที่วัดไว้ คือจุดนี้คือจุดหน้า นี่ค่ะ คือคอปกเราวัดเลยนะคะ คอปกใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณ เอาอยู่ในเกณฑ์ประมาณเก้าเซนนะคะ เราตีเลยค่ะเก้าเซน แล้วเราก็ตีเลยค่ะ ตีตรงมาจุดนี้ได้เลย ตรงจุดนี้ เราตีตรงค่ะ เราจะหามุมเฉียงเป็นปกวัวแหลมลงมาอยู่เกณฑ์ประมาณสองเซน นี่ค่ะ ได้แล้ว ตัวนี้คือชิ้นหน้านะคะ นี่คือชิ้นหลังที่เราเราก็จะมาตัดกันเลยค่ะ ค่ะนี่เราก็จะได้แล้วนะคะผ้าเฉลียงที่เราได้ นี่ค่ะคอปก ค่ะนี่เราตัดคอเลยนะคะคอที่เราปิดเกล็ด การเข้าคอค่ะเนี่ยค่ะ เราจะเอาเข้าตรงจุดนี้เลยนะคะคือเนี่ยค่ะตรงจุดนี้เราเข้าแปะดักเข้าได้เลย ตัวนี้เราจะไม่ไม่ต้องเย็บตะเข็บนะคะ เราเย็บกับตรงจุดหน้าตรงจุดนี้ ตรงนี้จะเป็นทบค่ะเป็นทบผ้าเฉลียง นี่ค่ะเราจะเข้าปกให้ดู ค่ะนี่ได้แล้วค่ะคือเป็นคอปกบัวแหลม นี่ค่ะคือปกเป็นคอปกบัวแหลมชิ้นหน้านะคะนี่ค่ะเราได้แล้ว คือชุดแสกคอปกบัวแหลมค่ะ นี่คือเป็นส่วนของชิ้นหน้า ตรงนี้คือส่วนของชิ้นหลัง ค่ะเราได้แล้วค่ะนี่คือปกบัวแหลม แหลมหน้าแหลมหลังแล้วก็ไม่ต้องมี มีตะเข็บนะคะตรงตรงนี้ไม่ต้องมีตะเข็บเราเย็บกลับได้เลยค่ะนี่ค่ะคอปกบัวแหลม ค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ